ครับพี่น้องครับ ผมฟังข่าวนะครับ ฟังข่าวว่า อ่า มีพวกที่จะเขาที่คิดแบบไหนเขามาด่าคนอีสานนะ ผมก็บ่ฮู้ว่ามันเกี่ยวอิหยังกับเขา คือต่างคนต่างอยู่เกิดมาเป็นคนไทยจงภูมิใจในเราเป็นมนุษย์ร่วมประเทศจังซี่นะ คนอีสานเนี่ยเป็นคนฮักพี่ฮักน้องครับฮักหมู่ฮักพวกฮักพวกเผ่าทั้งหลาย นะครับบ่ได้ไปเหยียดยำบ่ได้ไปเอียงกับผู้ใด ระวังคนคนไทยล่ะ มันแตกต่างกับคนอีสานแบบไหนครับ ก็บ่เห็นมันบินขี่ที่คือนกมนุษย์ ที่ดีเลยกูบ่เห็นพวกมึงที่ว่าดาวเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวเนี่ย บินได้ มึงก็ยางขึ้นมึงก็ขี่รถกันมึงมีกูก็มีรถอ่ะ กูบ่ได้ยืมผู้ใดซ้ำ คนอีสานนะ รถกูก็บ่ได้ไปดาวกูซื้อเงินสด ไม่ได้เกี่ยวกันเลยพวกมึงเลย ไอ้มนุษย์ตาขาวๆเนี่ยให้ผมด่าสิว่าอย่าว่าผมใส่คำหยาบนะท่านผู้ชมนะ คือคนอีสานเนี่ยเป็นคนฮักพี่ฮักน้องฮักวัฒนธรรมของอีสาน ฮักประเทศเจ้าของจงภูมิใจในในตัวเองที่ว่าเป็นคนอีสาน ผมขอภาวนาว่าผมเกิดมาสดายให้ผมเป็นคนอีสาน ผมบ่ขอเป็นคนอย่างอื่นถ้าเป็นเรียกได้นะ อันนี้มันมันขายคืออยู่ซื่อๆเนี่ยมาโจมตีกันเพราะอะไรแล้วคุณได้อะไรขึ้นมานะครับคนอีสานก็มีหัวใจคุณก็มีหัวใจ ฮะ พวกผมกินข้าวหรือพวกคุณกินขี้หรือเปล่า ฮะมันแตกต่างกันตรงนี้ใช่ไหม พวกผมกินข้าวข้าวสวยก็กินได้ข้าวเหนียวก็กินได้พวกคุณกินขี้ใช่ไหมถึงมันแตกต่างกับคนอีสานน่ะ อยู่ดีไม่ว่าดี คนเราเกิดมาร่วมกันเนี่ยฮักแพงกันไว้เพียงครับ คือศาสนาพุทธเดียวกันเนี่ย ก็องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับองค์เดียวกัน เฮาสิไม่กินแกง ขิ้งดีขิ้งเด่นสิว่าว่ากันเฮ็ดหยัง กฎหมายก็ใส่กฎหมายตัวเดียวกัน คุณรวยก็รวยก็เลิศไป นะครับหรือเราบ่มีงานทำบ่บ่มีแนวเฮ็ดบ่ แล้วด่าด่าพวกคนอีสานคุณได้อิหยังขึ้นมา ฮะผมถามถามที่นี่แหละว่าพวกคุณได้อิหยังขึ้นมา แล้วพวกคุณมีดีอย่างพิเศษก็คนอีสานเอาคือหยัง คุณมีเท่าไหร่เงินทองอ่ะกี่ร้อยล้านกี่หมื่นล้าน กี่แสนล้านเอาว่ามา มันไม่ได้เปรียบเทียบกันอย่างนั้นหรอกครับคือความดีน่ะมันอยู่ในการกระทำอยู่ในจิตใจของคน มันสิมีหน่อยมีหลาย มันขึ้นอยู่กับ การปฏิบัติเจ้าของ จิตใจมีจิตใจเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ต่อพี่น้องร่วมศาสตร์ร่วมศาสนาเดียวกันเกิดมาเป็นคนไทยเกิดมาเป็นอะไรก็แล้วแต่เกิดเป็นคนเนี่ยขอให้ฮักคน นะครับฮักมนุษย์ด้วยกัน นะครับสิว่าว่ากันหรือพวกคุณนี่บ่มีบ่มีงานทำบ่ อยากสร้างกระแสบ่ นะ ว่าซื่อๆสาธุครับตีนคนอีสานก็มีกันเด้ อ่าว่ามีมีมีแต่ตีนพวกคุณนะผมที่บอกให้ ผมอยู่บ้านนอกอยู่อีสานผมก็กินข้าว ผมมาหากินแบบธรรมชาติคือในหลวงเพิ่น ว่าให้เศรษฐกิจพอเพียงหากินตามนี่ตามเจ้าของที่มีอันนี้ผมก็อยู่แบบนั้น บ่มีอย่างเดินกว่านี้ครับ เก็บเป็นหุ่นก็ไปหาหมอ เงินทองก็หาใส่ไปธรรมดาเขาน้ำจำปาก็หากินพวกคุณน่ะยังซื้อข้าวแดกเลย พวกมึงนั่นน่ะ พวกกูน่ะบ่อึดเขากินน่ะเงินทองกูก็บ่อึด แต่ว่ากูบ่มันรวยซะละกูบ่อึดใส่ ว่ามามันโมโหเลยผู้ชมครับโมโหแล้วก็ศูนย์ศูนย์ให้ แทนพี่น้องชาวอีสานน่ะเรียกอีสานทุกคนน่ะ นะครับผมขอฝากนะ ถ้าคุณแน่จริงคุณขึ้นมาอีสานดิ ประกาศเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนด่าคุณจะก็ไม่เห็นแม้แต่กระดูกกลับบ้าน ผมบอกอย่างนี้แหละ ผมไม่อยากจะก้าวก่ายเรื่องคนภาคกลางอะไรคือส่วนดีเขาก็เยอะครับ เยอะผมไม่ว่าผมไม่ด่า นะครับผมรักรักคนไทยถึงคุณจะเป็นคนไทยคนใต้คนเหนือ คนเขมรคนอะไรก็แล้วแต่ผมรักหมด ขอให้มีจิตใจ เป็นมนุษย์ ร่วมโลก หากินแบบพอเพียงหากินแบบซื่อตรง อย่าหากินแบบสุจริต ทีนี้ผมก็ภูมิใจแล้วครับ ต้องการมาหาผมได้เลยถ้าแน่จริงนะ ผมอยู่สุวรรณคูหาหนองบัวลำพู บอกเลยถ้าแน่จริงมาหาผม ผมจะมีอะไรให้ ไม่ใช่ที่เรียกมาเรียกมากินข้าว นะเรียกมากินข้าวผมจะมีปลา มีกล้วยฝาก ไง นะครับก็เอาแค่นี้บอกบอกมันทนไม่ได้ว่าไม่ได้นะครับมันอดบ่ได้พี่น้องที่เห็นเขาเจ้าด่าเฮาด่าประณามเฮาประมาท คนอีสานเนี่ยมันเสียไปฮอดตระกูลทุกๆที่เขาเจ้าเสียชีวิตไปตั้งแต่เริ่มเป็นสายเลือดอีสานนะผมสูญแห้งเลยก็เสียใจแห้งครับ ครับพี่น้องครับฝากคำว่าไปหาพูดมันว่าเด้อ เออมาหับส่งตีนใหญ่หนาย่านในวันนั้นครับขอบคุณครับ